ทานที่ให้แล้วในสงฆ์แบบใดจึงมีผลมาก ภิกขุทั้งหลายบุคคล8จำพวกนี้ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า8จำพวกเป็นอย่างไร คือ โสดาบัน ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล อนาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล พระอรหันต์ ท่านผู้ปฏิบัติเพื่ออรหัตผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคล8จำพวกนี้แลเป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผู้ปฏิบัติแล้ว4จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลแล้ว4จำพวก นี่แหละสงฆ์เป็นคนตรง ผู้ตั้งมั่นแล้วในปัญญาและศีล ย่อมกระทำให้เกิดบุญอื่นเนื่องด้วยอุปธิแก่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้มีความต้องการด้วยบุญกระทำการบูชาอยู่ ทานที่ให้แล้วในสงฆ์จึงมีผลมาก